อืม
กูรีก็โอ้โหกูรีกระสุน
เน็กตายแล้วแหละ
คลิกซ้ายได้คลิกซ้ายได้นี่
คลิกไปแล้ว
อืม
ไปไม่ถึงความจริงหรอก
เฮ้ยเราลืมเปลี่ยน skin
มีคนอยู่ใกล้เปิดไมค์
เออ แน่ใจดอไม่ใช่กู
ไม่ใช่เมื่อกี้มีชื่อขึ้นนั่นน่ะ
เออ
นี่ไง
มึงเห็นไหมเนี่ย
มี
Ultra One, secure valuables and get to extraction. You're clear to engage all threats.
ไม่ชอบเกิดตรงนี้เลยมันมืดนะ
เกิดไอ้นี่เลยกูเปิดมากูใส่กระสุนเจาะเกราะเลย
Be advised, our recon systems are down. We're blind.
มีตู้ล็อกเกอร์
นี่อยู่ซ้าย
เอาไงจะเสี่ยงออกไปเลยไหม
อุ๊ย <laughs> อุ๊ย
มองไม่เห็นทางลำบาก
Ultra One, activity has increased in the area.
อ๋อปืนดึงหัว X13 ออโต้
Keep your eyes open.
พี่ เดินชนรถ
นึกว่ามันมีช่องให้เข้าอ่ะ
Bypassing security locks, ETA 60 seconds.
เฮ้ยได้ยินเสียงบันได
มีคนอยู่ข้างบน มันเข้าไปจากทางเนี้ยแหละ พี่
เอาไง
ไอเดินกึดๆมันไม่ได้ช่วยให้เสียงลดลงนะพี่
เอาไง เฮ้ยมาแล้วเอาเลย
ล้ม
Ultra One, security locks are open.
ล้ม ล้ม
เฮ้ย
ตาย
มีอีกเปล่าไม่รู้
มีอีก ศพไม่หาย
ข้างบนข้างบนมี
ทางขวานี่
ขวาเหรอ
หลัง
ได้ยินเสียงวิ่งทางขวา
อันนี้บอท
โอ้โอ้โอ้ งงว่ะ ใครยิงมาบ้างวะเนี่ย
ไอ้ที่ยิงมึงเมื่อกี้น่าจะรถ
ไปไหนต่อวะเนี่ย
ไม่ดูเร็ว
ขึ้นลิฟต์เหรอ
เนี่ยเสียงอะไรเนี่ยมาไม่หยุดเลย
นี่ถอยมา รถอยู่บนหัวอ๋อ
โอ๊ย
คน โอ้ ไอ้คนนั้นออกแล้วนะไอ้ที่ยิงล้มอ่ะ
อืม
โอเค
อาจจะโดนบอทไอ้รถยิงตาย
อาจจะใช่ เก็บ รอย โอ้ ชั้นบน
ไปไหนต่อวะ
มาเยี่ยมมาก
ต้องทำอะไรอ่ะชั้นสอง ถ้าไปชั้นบนได้แล้วแสดงว่าเขา
ไม่รู้
unlock ไปแล้วดิ
อืม
มีอีกศพหนึ่งตรงนี้
มองโดนรูปไปหมดเลย โอ้คน
โอ้
อ๋อโดนตาย
โอ้
ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้
นี่ถือกระบังไว้
ให้กูถอยไหมหรือยังไง
ตายยัง
ยังอยู่ทางขวาโอ้ยกูโดนแฟดคี โอ้ยโดนแฟดไม่พักเลย
อืม
ถือไว้ถือไว้ถือไว้
ก็แตกก็แตก
อุลีก็โอ้โหอุลีกระสุน
เน็กตายแล้วแหละ
คลิกซ้ายได้คลิกซ้ายได้นี่
คลิกไปแล้ว
อืม
กูล้มอยู่ นั่นตัวล้มอีกตัวพี่
ตบมันเลยเน็กตบมัน
กูชุบมึงไม่ได้ แม่งมีโล่แล้วเกะกะ
อ๋อโดน บอทดาวมันเลยเข้ามาให้มึงตบ
อ๋อ น่ารักว่ะ
ไอ้ที่สงสารป่ะ ตายห้องอีกห้องน้ำหนึ่งอะทางด้านขวา
ขอ reload ก่อน เดี๋ยวกูไปชุบดีกว่า
เนี่ยไอ ตัวหน้าประตูอะ
Ultra One, you have a squad member bleeding out.
ตาย
They need a revive.
บอท
อุ้ย ขอลูกซอง
เน็กเน็กเน็กมาช่วยคีหน่อย ช่วยบายให้คีหน่อย
อ่ะ
เนี่ย ชุบละ กำลังชุบอยู่ ของมันแทบไม่มีอะไรเลย แม่งไม่เอาไอ้เน็กแล้วอ่ะแม่งโดดมาตบมาเอากูเลยตัวน่ะ กำลังรีกระสุน กะว่าเดี๋ยวสาดแม็กไป
มันเก็บ dog tag คนอื่นมา ด้วย
Ultra One, be advised that dog tag marked your location for enemy operators.
เก็บมามันคุ้มไหมเว้ย เว้ยเว้ยมึงมาเอาไอ้นี่ให้กูหน่อย
Expect contact.
นี่ศพนี้ศพนี้ศพนี้
กล่องแอนตี้กระสุนพวกมึงน่าจะต้องใช้อ่ะ
ศพนี้เยอะ ศพไหนวะข้างในเนี่ย
โอ้
Ultra One, tag secure. You're being tracked by enemy operators. Stay frosty.
ไอ้เหี้ยกระสุนจะหมด
โอ้
ไม่ถอยออกมากัน
ก็เดี๋ยวขอระเบิด
นี่มีกล่องกระสุนเดี๋ยวโยนให้
โอ้
หย่อนแล้วหย่อนแล้ว
ตาย
โอเคไป
มีตัวฟากนู้นระวังด้วย
โอ้
ติดโล่เพื่อน เน็กกูไม่ยังไป โอเคสวย
ข้างหลัง
มันขึ้นออกแล้วอ่ะ
มันขึ้นออกแล้วเว้ย
โอ้โอ้ แป๊บนึงไอ้เชี่ยก็ว่าอยู่เกาะ
โดนรูทเหรอ
ไม่ง มันเอาเกาะกูไป ก็ว่าทำไมกูเกาะหนึ่งวะ เหี้ย
<laughs>
โคตรเหี้ยเลยโอ้ เหี้ยนี่
เราไว้ช่วยเว้ยใช่ไหม ไป
มีคนเปิดไอ้นี่ละมีคนเปิดไอ้ กล่องอะ ที่ใช้ red key กับ blue key
อ๋อ อยากได้บ้าง
ทางออกน่าจะดักอะหรือว่าไงหรือจะไป
ไม่ไม่ไม่
ฝั่งนี้เขาเดือด
เฮ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ๊ย ปาของ
โอ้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 
โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห
โอ้โหกูจะตายกูจะตายโล่ไม่ได้ช่วยเฮียอะไรเลย
ระเบิดมาข้างหลัง
เปิดเลยเนาะ
ผมเรียกลิฟต์แล้วนะ
ฮะ
อือฮึ
ต้องรอ
เดี๋ยวกูไปโยนแถบไว้ข้างหน้า
กี้ใส่เกาะ
ไม่มี
เนียนเดียวอ่ะ
บอดเดี๋ยวกดวะนะ
เข้าลิฟต์ไปเลย
เข้ามา
มาโยนสโมกอีกอัน
ปิดเอาเร็วดิ โอ้ย
อุ้ยอันนี้สโมกใกล้จังวะ
ปิดด้วย
<laughs> ทำไมปิด
ปิดดิ
ลิฟต์มัน
ช้าจังเลยวะ
บอกแล้วว่าลิฟต์เปิดโคตรช้า
โคตรเฮียเลย อันนี้คือผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้ว
เฮีย เบอเฮียแม่งฟาร์มเร็วอยู่แล้วเนี่ยถือว่าดูดีอ่ะ ได้คิเมล่ากับอะไรก็ไม่รู้มาจำไม่ได้ละ
เก็บได้ไหมล่ะ
ใช่ใช่เก็บมา
อ๋อว่าของมันไอ้นี่ เพราะกูไม่มีอะไรเลย
โหคุ้มคุ้ม
ชอบชอบไอ้นี่ว่ะไม่งเอาเกาะกูไปแต่ไม่เอาปืนกูไป
ไม่น่ามีเวลาแต่ว่า
ไอ้นี่
แฟลชโคตรเยอะเลย
ไอ้ตัวขวา ไอ้ตัวขวาที่ มันคานมาให้เน็กตบอ่ะ
อืม
ไอ้ตัวนั้นน่ะน่าจะล้มรู้ศพกูอยู่แล้วโดนบอทเดินมายิงล้ม
โหแล้วออนชิวกู
มันก็เลย มันก็เลยไอ้นี่เห็นว่าเพื่อนแม่งโดนมึงตบตาย <laughs> มันก็เลยคานเข้าไปให้มึงตบ
เนี่ยกำลังจะ reload กระสุนให้เสร็จอะแบบมันถามว่ามี
คือแบบ
อืม
กระสุนไหมมันก็มีนะแต่แบบว่าเออกะ reload แล้วยิงยัดจบเลยแม่งดูจากโลไอ้เหี้ยเนี่ยมา
<laughs>
ยิงกูเฉยเลย
กูหันไม่ทันอ่ะเพื่อน
แบบไม่สน ไม่สนไอ้เน็กแล้วอ่ะ
มันไม่เอามึงแล้วตอนนั้นน่ะ
กูทำอะไรไม่ได้
ฟาดเลยเน็กฟาดเลยกอกกอกล้ม
ชอบความมาถือปืนวิ่งมาทุบกูอะแล้วกูก็ ชี้ไอ้แล้วก็ไอ้ชี้บอกว่าเด็กมากดโล่ทุบได้นะกูเลยทุบสวนไปเออ
ล้มเลยเฮีย
<laughs> ล้มเลย
ฝั่งโน้นก็คงแบบดับเครื่องชนแล้วอะว่าไอ้นี่บอทโน้นก็
กูเห็นระยะอัดอย่างนั้นอะเน็กโลมันโกะชนได้นะ
เกาะหมด
โล่อะมันแข็งแกร่ง มันคือฮุกาโร่ยังไงล่ะ
แยกเลยโล